สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ดำ Channel ครับผม
ค่ะ EP นี้เรามาที่ไหนกันคะ
ตำบลบ้านสระครับผม
ค่ะ อยู่ที่เดิมนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่ละแวกกับ พื้นที่ของ7ไร่เมื่อกี้นะคะ เราก็จะมา ดูเคสของพื้นที่9ไร่นะคะ
8 ไร่กว่า
วันนี้ อ๋อขอประทานโทษค่ะ8ไร่8ไร่3 งาน 20ตารางวานะคะ
3 งาน
อยู่บนเนื้อที่ของตำบล
บ้านสระอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพื้นที่ละแวกนี้มีนี่นะคะ นี่มีเพื่อน
อันนี้คือทางสาธารณะนะเข้ามานี่คือทางสาธารณะครับ
ใช่ นี่ค่ะ นี่ FC เรานะคะ งวดที่ก่อนเราก็มี FC แล้วนะคะ Hi
เดี๋ยวผมจะพาดูหลักเขตก่อน
ค่ะ
อันนี้นะครับคือหลักเขตครับ ยาวไปนู่นเลยท้ายนู่นเลยครับ อันนี้คือด้านหน้าครับเป็นทางสาธารณะนะฮะ
กว้างประมาณ6เมตรเนาะ
ประมาณ6 เมตรนะครับใกล้เคียงครับ
6 เมตรได้นะคะ
พื้นที่ที่เราจะดูก็คือ
ตรงนี้นะคะ
ด้านนี้ครับตอนนี้เขาทำอ้อยอยู่นะครับกำลังปล่อยน้ำเข้ามานะครับน้ำมีทั้งปีนะครับ แต่เขาเลือกทำอ้อยครับไม่ได้ทำนา
ถ้าเมื่อกี้ใครติดตามของ EP ที่แล้วนะคะ EP ที่ว่า7ไร่นะคะ พื้นที่หัวชนเหมือนกันนะคะ ที่จะมีเหมืองน้ำนะคะ เหมืองน้ำอยู่ข้างบนนะคะ
เมื่อกี้หลักเขต อยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านหน้า อันนี้คือหลักเขต ความกว้างนะครับความกว้างด้านหน้านะครับ ก็อยู่ประมาณ 50-60 เมตรนะครับ อันนี้คือหลักเขตครับผมตรงนี้นะที่ไม้ปักอยู่นี้นะครับหลักเขตอันนี้คือถนนนะครับถนนสาธารณะนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีประปามีไฟฟ้าพร้อมนะครับ
พื้นที่ของเขาจะเป็นโซนอ้อยเนาะ
ใช่ วันนี้ผมลงในเนื้อที่ไม่ได้นะครับเพราะเขาปล่อยน้ำเข้ามานะครับ
ป่ะ ลงได้พาไปดูทางนี้
มันได้แค่ริมๆนะครับ
อันนี้เราจะดูของที่ละแวก นะคะ อันนี้พื้นที่ตรงนี้ของพี่เขาไม่ได้ทำอะไรนะคะเขาแค่ปลูกข้าวนะคะ แต่พื้นที่ที่เรา request วันนี้ก็คือว่าเขาทำการ เกษตรคือปลูกอ้อยเนาะ
ใช่ครับ
ปลูกอ้อยนะคะ แล้ว บนชาย เขาเรียกว่าพื้นที่ของ9ไร่นี่จะมี พื้นที่ของ8ไร่นี่จะมีสระนะคะ มีสระอยู่บน
ด้านหลังครับ
ข้างบนนะคะทางทิศใต้
มีด้านหลังมีสระอยู่ลูก
จากที่เรากำลังเดินไปนี่คือทิศเหนือนะคะ ถ้าเกิดตามจับตามจุดนะคะ อันนี้คือทิศเหนือนะคะ แล้วทีนี้เราจะพาเดินไปโซนใต้นะคะ พื้นที่ของเขต8ไร่นะคะ ที่เห็นเป็นต้นไม้เยอะๆนะน่าจะเป็นสระนะคะ
อันนี้คือเขตแนวนะครับเขตแนว
สระหนึ่งลูกนะคะ ใช่ค่ะ พอดีว่าตรง
เนี่ยครับที่มีอ้อยเนี่ยครับที่มีอ้อยนี่คือ
นี้เขาปล่อยให้เช่าก่อนใช่ไหมคะแล้วทีนี้
อันนี้เขาปล่อยให้เช่าอยู่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราซื้อปุ๊บ ก็ขาดจากวันเช่าเลย
ใช่ค่ะ
เราจะทำอะไรก็ได้เลยครับ
ค่ะ พื้นที่ทุกแปลงนะคะ มีโฉนดนะคะ ที่พื้นที่ที่เราเดินอยู่เนี่ยเป็นนส3เนาะ
ครับผม
ของเจ้าของที่เจ้าหนึ่งเนาะ
อันนี้เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันครับ ปล่อยออกอยู่190,000เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
190,000 บาทนะครับต่อไร่นะครับ
ใช่
เนื้อที่8ไร่3งาน20ตารางวานะครับ
แนะนำเลยนะคะเศรษฐีเมืองสุพรรณนะคะซื้อเก็บไว้ได้นะคะเนี่ยอยู่
จริงๆเนื้อที่แถวนี้อยู่ประมาณ225กว่าๆครับประมาณ 250,000นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาเดือดร้อนนะครับ
ให้ราคาต่อไร่เท่าไหร่คะ
190,000 บาทครับต่อไร่นะฮะ
ค่ะ
คือลดหย่อนไม่ได้เลยนะครับเต็มที่แล้วครับ เขาก็สุดๆแล้วเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับ
อยู่กับแปลงใกล้กับแปลง7ไร่ไหมคะ
ห่างกันล็อกเดียวครับ อีกล็อกหนึ่งมีเจ้าของอยู่แต่อีกล็อกที่7ไร่คือล็อกข้างหน้าหนึ่งคือล็อกนี้ล็อกกลางไม่ใช่ ล็อกนู่นคือล็อก7ไร่ที่เรา EP ที่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือ8ไร่3งาน20ตารางวานะครับ สนใจก็โทรกันมาได้นะ ดำ Channel ครับ0613 061 210 3438ครับ
อันนี้เราลงพื้นที่จริงๆนะคะวันเนี้ย
ถือว่าเป็นสี่เหลี่ยมตรงนะ ผืนผ้ายาวๆครับ กว้าง50กว่า ด้านหน้าถนนนะครับกว้าง50กว่ายาวประมาณ200เมตรครับ ด้านหลังจะมีสระหนึ่งลูกนะครับที่เป็นทิวต้นไม้นี่คือสระนะครับล้อมรอบครับ ถือว่าสวยถือว่าใช้ได้นะครับพื้นที่นี้แล้วขายถูกด้วยนะครับ ปกติที่แถวนี้ หยิบจับไม่ค่อยได้นะครับ2ขึ้น3 up 4 up ครับ300,000 400,000ทั้งนั้นครับ มีแปลงเนี้ยที่ผมเจอถูกสุดเลยครับ190,000สภาพโดยรวมนะครับ เหมาะกับวัยเกษียณวัยทำงานครับได้หมดนะครับ ซื้อไว้ให้ลูกให้หลานนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ติดตามช่องเราด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามกัน ทั้งคนใหม่และคนเก่านะครับ นี่คือสระน้ำครับ สวยครับ น้ำสระลูกนี้ก็คือจะเข้านาลูกนี้แล้วครับ ง่ายๆคือมีน้ำ มีสระ มีหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับพื้นที่โดยรวมครับ ริวต้นยูคามานี่เลยครับมันเป็นคะนาอยู่ครับเขตแดนนะครับ อ้าวขึ้นได้ไหม มาปิดกล้องให้หน่อย นี่นะครับสระลูกหนึ่ง แล้วก็ป่าไม้ด้านหลังทั้งนั้นแหละครับเนื้อที่อยู่ใน8ไร่3งาน20ตารางวานะครับ
ให้แกแล้วปิด แกนั่นแหละปิด ร้อนเหงื่อแตก มานี่ นี่นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวมันมืด นี่นะ
เนื้อที่โดยประมาณนี่แหละครับ ที่เป็นป่าอ้อยนะครับ เหนื่อย <laughs> เบาหวานจะขึ้นมั้ง เดี๋ยว แป๊บ
นี่นะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะคะ
ใช่ครับ ยังไงต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเก่าใหม่นะครับของดำ Channel นะครับขอบคุณพี่บอยเศรษฐีนะครับเศรษฐีนาคราชนะฮะที่เข้ามาติดตามที่ให้กำลังใจผมนะครับให้กำลังใจน้องใหม่นะครับขอบคุณพี่บอยมากๆขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็500กว่าคนแล้วนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับ เนื้อที่ตรงนี้8ไร่3งาน20ตารางวานะครับขายอยู่ไร่ละ190,000 บาทนะครับใครสนใจก็โทรติดต่อผมได้นะครับดำ Channel นะฮะ0612103438นะครับ วันนี้ผมต้องกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ